ผู้ชมคะเริ่มแล้วค่ะกับงาน Pet in Wonderland วันนี้เป็นวันแรกนะคะ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยเริ่มคลึกครื้นแล้วค่ะสำหรับใครที่สนใจเอ๊ะงานอยู่ที่ไหนนะคะอย่าลืมค่ะเซ็นทรัลเวสเกตนะคะชั้นสี่คุณผู้ชมคะเป็นเอ่อเรียกได้ว่าบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างจะสนุกสนานแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะพบกับอะไรบ้าง เดี๋ยวพามุกไปตามมุกไปกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่า
อ่า
นี่เข้ามาโซนแรกจะเจอนี่ก่อนเลย
โซนแรกใช่โซนแรกจะเป็นโซนของกิจกรรมคุณผู้ชมคะกิจกรรมน้องหมานี่น้องหมา
นี่คือคืนแล้วนะตรงเนี้ยตอนเนี้ยเริ่มมันแล้ว
น่ารัก คือคืนแล้วเฮ้ยน้องตัวเล็ก
นี่
เนี่ยค่ะกิจกรรมแรกจะเป็นโซนแบบว่าพาน้องหมามามาชมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ากิจกรรมแข่งกินอ่า
อันนี้เป็นอะไร
อันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นบูธของดรเพชร ซี บี ดี สำหรับหมาและแมวนะคะ
อืม
นี่
นี่ก็จะเป็นส่วนเข้ามาในฮอลล์แล้ว
สัตว์เลี้ยงเต็ม ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นส่วนของฮอเวสเกตฮอนะคะชั้นสี่แล้วก็บรรยากาศเนี่ยเรียกได้ว่าหลายๆคนต้องตื่นตาตื่นใจแน่ๆสำหรับคนที่รักสัตว์เลี้ยงค่ะ
อ่า นี่เข้ามาเจอ
นี่ บรรยากาศ
นี่คือจะเยอะเลยนะ
บรรยากาศคลึกครื้น
เยอะมาก
ใช่เยอะมากค่ะเอาเป็นว่าใครที่อยากจะมานะคะวันนี้เป็นวันแรกเนี่ยงานเราจัดอยู่ที่ทั้งหมดสี่วันด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าสำหรับใครที่สนใจบอกเลยว่ามีเหล่าบรรดาเพชรเซเลบมาด้วยนะคะน้องจุ๊มเหม่งก็มาแล้วก็จะมีอะไรนะวอแวร์เป็ดมีผม
อืม บ้าจาง
คุณตรีใครเป็น เอฟ ซี คุณตรีตรีชัยนรงค์ก็มาคุณผู้ชมคะเนี่ยบรรยากาศภายในงาน
ต้องบอกเนี่ยเดินแค่เดินเข้ามาเนี่ยก็ขนลุกแล้วนะ ของหลากหลายมาก
ใช่ คลึกครื้นมากๆคุณผู้ชมคะโอ้โหสัตว์น่ารักเต็มไปหมดเลย
เราพาไปดูไปดูนิดนึง เราไปให้ดูนิดนึง
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เออ พาไปดูอะไรดี
เราไปดูไฮไลท์
เออ
ไก่เขาเป็นเป็นโซนของ Chicken Town อ่าน้องไก่
อืม
นี่เป็นยังไง
โอ้
นกยูงก็มากัดไหมลูกไม่กัดนะไม่จิกนะนี่อันนี้เป็นไฮไลท์ของเราเอาเป็นว่าใครที่
เออ ตัวเนี้ยตัวเนี้ยนี่หลายหมื่นนะ
ใช่ ชอบ exotic ก็มีสัตว์ exotic ก็มีเอาเป็นว่าใครที่อยากจะรู้ว่าในงานทั้งหมดมีอะไรบ้างมาติดตามกันได้ที่นี่นะคะบอกเลยว่าเซ็นทรัลเวสเกตฮอลล์ชั้นสี่ค่ะมีตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนี้ค่ะสำหรับใครที่เป็นคนที่ชอบรักสัตว์หรือว่ารักสัตว์เลี้ยงเนี่ยมางานที่นี่กันได้นะคะ
อ่า